กรณีอุ้มฆ่าครั้งหนึ่งคือทหารผู้พันตึงเนี่ยเล่าให้ฟังผู้พันตึงเนี่ย อุ้มฆ่านักธุรกิจ ที่ว่าอุ้มฆ่าคือซ้อม ซ้อมแล้วไอ้เหยื่อเนี่ยก็มีเลือดออก เลือดก็หยดลงบนพรมของรถ ของผู้พันตึง เหยื่อนะเหยื่อ จากนั้นแกผู้พันตึงก็เอาเหยื่อเนี่ยไปนั่งยางเผาศพ ไปนั่งยางก็คือไปเผากับยางรถยนต์จนศพเนี่ยมอดไหม้ไม่เหลือซากเลยละ แกก็คิดว่าผู้พันเนี่ยคิดว่ากูรอดแน่ กูรอดแน่เข้าใจความหมายไหมเพราะว่าหลักฐานมันมอดไหม้ไปกับกองยางแล้วนั่งยางเผาไฟไปหมดแล้ว เข้าใจความหมายไหม แต่นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยฮะน้องเขาเจอหยดเลือดหยดหนึ่ง หยดอยู่ใน รถ อ่ะก็มีประเด็นถูกไหมหยดเลือดอยู่ในรถถูกไหม ก็ต้องพิสูจน์ เขาก็พิสูจน์ยังไงนะขั้นตอนแรกคือต้องเอาเลือดหยดนั้นน่ะมาเพิ่มจำนวน ดี เอ็น เอ ก่อน วิธีการเพิ่มก็คือใช้ PCR นะฮะ PCR เนี่ยน้องมันจะใช้เอนไซม์ในการเพิ่ม ดี เอ็น เอ จากแบคทีเรียบ่อน้ำพุร้อน คือทำที่อุณหภูมิที่สูงหน่อยใช้เอนไซม์จากบ่อน้ำพุร้อนมากระตุ้น Copy ดี เอ็น เอ นะฮะแค่ ดี เอ็น เอ ที่สร้างได้มันจะเป็นไงคะมันก็จะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลทวีคูณอย่างเงี้ย เนี่ย จาก ดี เอ็น เอ ที่เป็นสองสายประกบกันก็แยกแล้วก็สร้างเส้นใหม่เบิ้ลขึ้นมาแล้วก็เบิ้ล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 อย่างเงี้ยโอเคไหมจากเลือดแค่หยดเดียวก็สามารถกลายเป็น ดี เอ็น เอ ชุดเดิมอะมหาศาล จากนั้นเขาก็ไปตรวจต่อ แล้วก็บอกว่านี่ไงเป็น ดี เอ็น เอ ของเหยื่อ อยู่ที่รถเธอได้ไงอะ เธอบอกเธอไม่เคยรู้จักเหยื่อนี่ไงหยดอยู่ในรถเธอ และใครบ้ามันจะเอาเลือดไปหยดในรถเธอถูกไหมแสดงว่าเธออะจับเขาไปทารุณกรรมแล้วมีเลือดหยดในรถ ศาลจำคุกประหารชีวิต สุดท้ายรู้สึกจะได้แค่จำคุกตลอดชีวิตมั้ง นะแต่อีกเคสหนึ่งเด็ดกว่านั้นรู้จักคดีคุณหมอภาสพรกับคุณหมอวิสุทธ์ไหม เก่ามากละ รู้จักคดีไหมอีกคดีหนึ่งนี่ก็อีกคดีหนึ่งหมอฆ่าเมีย นะฮะฆ่าหันศพเมีย คืออย่างนี้ คือสมัยก่อนเนี่ยน้องเวลาหมอฆ่าเมียเนี่ยนะ นะคะ เอ่อหมอภาสพรเนี่ย นะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยหมอฆ่าเมียเนี่ย ตั้งแต่สมัยก่อนละก็เป็นนวลชวีนวลชวีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเวลาสมัยก่อนหมอฆ่าเมียหรืออย่างอ่าอะไรนะ เสริมสาครราชเนี่ย เวลาฆ่ามันจะเหลือหลักฐานเช่นผมบ้างศพไปติดสะพานจากสะพานนวลชวีตรงนนทบุรีไหม คือหมอฆ่าเมียเว้ยแล้วทิ้งศพลงแม่น้ำเจ้าพระยาถ่วงแต่ศพมันไม่ยอมจมเว้ยมันลอยไปติดสะพาน คนก็เลยแดงเรื่องก็เลยแดงขึ้นมาก็เลยเรียกสะพานนี้ว่าสะพานนวลชวี จากชื่อพยาบาลที่ตาย เมียหมอชื่อนวลชวี หรืออย่างสยามนเนี้ย นะมันจะมีหลักฐานอะแต่คดีหมอวิสุทธ์เนี่ยน้อง หมอวิสุทธ์เนี่ยเขามอมยาเมีย เขามอมยาเมีย แล้วเขาก็เอาเมียเนี่ยไปหั่นศพ โดยเขาไปเช่าหอพัก อาจารย์จุฬาอาจารย์พิสุทธิ์เนี่ยเป็นหมอโรงพยาบาลจุฬา แกก็ไปเช่าหอพักจุฬา แล้วก็ฆ่าเมียโดยการหั่นศพเมียชิ้นๆแล้วทิ้งลงชักโครก
Oh no!
แล้วก็ทำลายหลักฐานทั้งหมด ปัญหาก็คือมันก็สาวถึงตัวยากถูกไหม สาวตัวยากถูกไหมเพราะหลักฐานมันมันลงชักโครกไปหมดแล้ว นะคะ เคสหมอภาสพรนะตำรวจเนี่ยสาวไปถึงว่าหมอวิสุทธ์ไปเช่า หอพักจุฬาใช่ไหมหั่นศพเมียใช่ไหม ตำรวจปิดบ่อเกลอะไว้ ปิดบ่อปิดหอพักแล้วก็ดูดบ่อเกลอะทั้งหมดขึ้นมา แล้วก็มากรองเพราะว่าขี้กับเนื้อคนมันต่างกันถูกปะ สุดท้ายอ่ะได้เนื้อคนมาโลครึ่ง
Huh?
แน่นอนเนื้อโลครึ่งนั่นน่ะมี ดี เอ็น เอ หมอภาสพรใช่ไหม เช็คดูใช่ปะ ใช่จบ สุดท้ายหมอวิสุทธ์โจรจำคุกตลอดชีวิต เอ่อก็ปัจจุบันออกจากคุกมาละอาจารย์ออกจากคุกมาละ ปัญหาคืออย่างนี้น้อง ปัญหาคือ อาจารย์ทำผิดแหละ อาจารย์ทำผิด อาจารย์วิสุทธ์เนี่ยเป็นแบบอาจารย์ผู้ใหญ่แบบเป็นหมอที่ดังมากในยุคนั้นนะคะแต่สุดท้ายอาจารย์ฆ่าเมียเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์ก็พังทลายทั้งชีวิตอะ เข้าใจความหมายไหม ปัจจุบันอาจารย์ไม่มีที่ยืนแล้วอะ ไม่มีที่ยืนในสังคม อ่ะทีนี้ต่อมาอีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้องรู้จัก พี ซี อาร์ อันนี้จะยากนิดนึงนะ พี ซี อาร์ คืออะไรนะคะ พี ซี อาร์ คือกระบวนการทำ Copy ดี เอ็น เอ ในหลอดทดลอง คือสมมุตินะ สมมุติน้องจับฆาตกรได้คนหนึ่งเนี้ย สมมติมีเลือดหยดหนึ่งหยดอยู่ในรถรถรถมีคดีหนึ่งอ่ะเขาเรียกคดีอุ้มฆ่า มันมีคดีอุ้มฆ่าคดีหนึ่งคือ ทหารนอกราชการ อุ้มฆ่า นักธุรกิจ อุ้มฆ่าจากเขาอุ้มฆ่าไหม อะไรคืออุ้มฆ่าอธิบายเด็กนิดนึง สาวๆรู้จักอุ้มฆ่าไหม คืออย่างนี้ในวงการเมืองไทยเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าการลักพาตัว เพื่อไปข่มขู่อาจจะเรียกค่าไถ่หรือกำจัดคนที่เห็นต่าง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยในกระบวนการอุ้มฆ่าเนี่ยมันจะมีการซ้อมเพื่อให้สารภาพก่อน นะคะกรณีอุ้มฆ่าครั้งหนึ่งคือทหารผู้พันตึงเนี่ยเล่าให้ฟังผู้พันตึงเนี่ย อุ้มฆ่านักธุรกิจ ที่ว่าอุ้มฆ่าคือซ้อม ซ้อมแล้วไอ้เหยื่อเนี่ยก็มีเลือดออก เลือดก็หยดลงบนพรมของรถ ของผู้พันตึง เหยื่อนะเหยื่อ จากนั้นแกผู้พันตึงก็เอาเหยื่อเนี่ยไปนั่งยางเผาศพ ไปนั่งยางก็คือไปเผากับยางรถยนต์จนศพเนี่ยมอดไหม้ไม่เหลือซากเลยละ แกก็คิดว่าผู้พันเนี่ยคิดว่ากูรอดแน่ กูรอดแน่เข้าใจความหมายไหมเพราะว่าหลักฐานมันมอดไหม้ไปกับกองยางแล้วนั่งยางเผาไฟไปหมดแล้ว เข้าใจความหมายไหม แต่นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยฮะน้องเขาเจอหยดเลือดหยดหนึ่ง หยดอยู่ใน รถ อ่ะก็มีประเด็นถูกไหมหยดเลือดอยู่ในรถถูกไหม ก็ต้องพิสูจน์ เขาก็พิสูจน์ยังไงนะขั้นตอนแรกคือต้องเอาเลือดหยดนั้นน่ะมาเพิ่มจำนวน ดี เอ็น เอ ก่อน วิธีการเพิ่มก็คือใช้ PCR นะฮะ PCR เนี่ยน้องมันจะใช้เอนไซม์ในการเพิ่ม ดี เอ็น เอ จากแบคทีเรียบ่อน้ำพุร้อน คือทำที่อุณหภูมิที่สูงหน่อยใช้เอนไซม์จากบ่อน้ำพุร้อนมากระตุ้น copy ดี เอ็น เอ นะฮะงั้น ดี เอ็น เอ ที่สร้างได้มันจะเป็นไงคะมันก็จะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลทวีคูณอย่างเงี้ย เนี่ย จาก ดี เอ็น เอ ที่เป็นสองสายประกบกันก็แยกแล้วก็สร้างเส้นใหม่เบิ้ลขึ้นมาแล้วก็เบิ้ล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 อย่างเงี้ยโอเคไหมจากเลือดแค่หยดเดียวก็สามารถกลายเป็น ดี เอ็น เอ ชุดเดิมอะมหาศาล จากนั้นเขาก็ไปตรวจต่อ แล้วก็บอกว่านี่ไงเป็น ดี เอ็น เอ ของเหยื่อ อยู่ที่รถเธอได้ไงอะ เธอบอกเธอไม่เคยรู้จักเหยื่อนี่ไงหยดอยู่ในรถเธอ และใครบ้ามันจะเอาเลือดไปหยดในรถเธอถูกไหมแสดงว่าเธออะจับเขาไปทารุณกรรมแล้วมีเลือดหยดในรถ ศาลจำคุกประหารชีวิต สุดท้ายรู้สึกจะได้แค่จำคุกตลอดชีวิตมั้ง นะแต่อีกเคสหนึ่งเด็ดกว่านั้นรู้จักคดีคุณหมอภาสพรกับคุณหมอวิสุทธ์ไหม เก่ามากละ รู้จักคดีไหมอีกคดีหนึ่งนี่ก็อีกคดีหนึ่งหมอฆ่าเมีย นะฮะฆ่าหันศพเมีย คืออย่างนี้ คือสมัยก่อนเนี่ยน้องเวลาหมอฆ่าเมียเนี่ยนะ นะคะ เอ่อหมอภาสพรเนี่ย นะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยหมอฆ่าเมียเนี่ย ตั้งแต่สมัยก่อนละก็เป็นนวลชวีนวลชวีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเวลาสมัยก่อนหมอฆ่าเมียหรืออย่างอ่าอะไรนะ เสริมสาครราชเนี่ย เวลาฆ่ามันจะเหลือหลักฐานเช่นผมบ้างศพไปติดสะพานจากสะพานนวลชวีตรงนนทบุรีไหม คือหมอฆ่าเมียเว้ยแล้วทิ้งศพลงแม่น้ำเจ้าพระยาถ่วงแต่ศพมันไม่ยอมจมเว้ยมันลอยไปติดสะพาน คนก็เลยแดงเรื่องก็เลยแดงขึ้นมาก็เลยเรียกสะพานนี้ว่าสะพานนวลชวี จากชื่อพยาบาลที่ตาย เมียหมอชื่อนวลชวีหรืออย่างสยามนเนี้ย นะมันจะมีหลักฐานอะแต่คดีหมอวิสุทธ์เนี่ยน้อง หมอวิสุทธ์เนี่ยเขามอมยาเมีย เขามอมยาเมีย แล้วเขาก็เอาเมียเนี่ยไปหั่นศพ โดยเขาไปเช่าหอพัก อาจารย์จุฬาอาจารย์พิสุทธิ์เนี่ยเป็นหมอโรงพยาบาลจุฬา แกก็ไปเช่าหอพักจุฬา แล้วก็ฆ่าเมียโดยการหั่นศพเมียชิ้นๆแล้วทิ้งลงชักโครก
Oh no!
แล้วก็ทำลายหลักฐานทั้งหมด ปัญหาก็คือมันก็สาวถึงตัวยากถูกไหม สาวตัวยากถูกไหมเพราะหลักฐานมันมันลงชักโครกไปหมดแล้ว นะคะ เคสหมอภาสพรนะตำรวจเนี่ยสาวไปถึงว่าหมอวิสุทธ์ไปเช่า หอพักจุฬาใช่ไหมหั่นศพเมียใช่ไหม ตำรวจปิดบ่อเกลอะไว้ ปิดบ่อปิดหอพักแล้วก็ดูดบ่อเกลอะทั้งหมดขึ้นมา แล้วก็มากรองเพราะว่าขี้กับเนื้อคนมันต่างกันถูกปะ สุดท้ายอ่ะได้เนื้อคนมาโลครึ่ง
Huh?
แน่นอนเนื้อโลครึ่งนั่นน่ะมี ดี เอ็น เอ หมอภาสพรใช่ไหม เช็คดูใช่ปะ ใช่จบ สุดท้ายหมอวิสุทธิ์โจรจำคุกตลอดชีวิต เอ่อก็ปัจจุบันออกจากคุกมาละอาจารย์ออกจากคุกมาละ ปัญหาคืออย่างนี้น้อง ปัญหาคือ อาจารย์ทำผิดแหละ อาจารย์ทำผิด อาจารย์วิสุทธิ์เนี่ยเป็นแบบอาจารย์ผู้ใหญ่แบบเป็นหมอที่ดังมากในยุคนั้นนะคะแต่สุดท้ายอาจารย์ฆ่าเมียเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์ก็พังทลายทั้งชีวิตอะ เข้าใจความหมายไหม ปัจจุบันอาจารย์ไม่มีที่ยืนแล้วอะ ไม่มีที่ยืนในสังคมต่อให้ออกมาอาจารย์ก็ต้องสุดท้ายอาจารย์ก็ไปบวช เพราะอาจารย์ไม่สามารถประกอบอาชีพใครทุกคนก็รู้ว่าอาจารย์ฆ่าเมียตัวเองอะ ถูกปะตอนพวกพี่จะเคารพอาจารย์ไงพวกพี่ก็ไหว้ไม่ลงอะ เข้าใจต่อให้ออกจากคุกมาได้อาจารย์ก็เหมือนตายทั้งเป็นทั้งชีวิต อาจารย์เคยอาจารย์เคยพูดว่าเนี่ยอาจารย์วิสุทธิ์ออกจากคุกละนะฮะอาจารย์ก็พูดบอกว่าผมผิดอ่ะ ผมทำผิด ผมทำร้าย ทำลายครอบครัวทำลายชีวิตทำลายชีวิตลูกทำลายชีวิตครอบครัวทำลายทุกอย่าง ด้วยความหน้ามืด ด้วยความหลงผิด สุดท้ายทำผมทำลายชีวิตทั้งชีวิตต่อให้ผมไม่ตายผมก็เหมือนตายทั้งเป็น สุดท้ายอาจารย์ก็ได้แต่บวชสุดท้ายอาจารย์ต้องบวชอ่ะเนาะอาจารย์วิสุทธิ์บวช นะอาจารย์วิสุทธิ์อ่ะบวชละ เนี่ยหมอวิสุทธิ์บวชอาจารย์วิสุทธิ์บวชละปัจจุบันท่านบวชแล้วนะบวชละเป็นพระละก็คือ คือสุดท้ายก็ ชีวิตก็อย่างเงี้ย นะบวชละท่านก็บวช นะหลังจากได้พายไปโทษท่านก็บวช นะบวชบวชพระ ก็เนี่ยท่านก็ บวชพระนะท่านก็ไปบิณฑบาตละใช้ชีวิตอย่างสมถะสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรอยู่ดี สุดท้ายฆ่าเมียเพราะว่าอยากจะ อยากจะหย่าอยากจะเก็บมรดกด้วยลมชั่ววูบ สุดท้ายก็ต้องติดคุกถูกพิสูจน์มากมายทุกทรมานมากมายกับความเท็จถูกไหมแล้วก็สิ่งที่สร้างมาก็สูญสลายหมดสุดท้ายก็เหลือแต่ความว่างเปล่า แต่อาจารย์ก็เป็นตัวอย่างที่ที่บอกสอนเห็นว่าเออชีวิตคนเราก็แค่เนี้ย นะ ก็ต้องอยู่ในต้องเป็นคนดีอะสำคัญมากนะ อันนี้เล่าให้ฟัง นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะอ่ะขั้นที่หนึ่งเห็นไหมก่อนจะได้ทั้งหมดอะตอนน้องได้เนื้อมาโลครึ่งอะ จากรู้ว่าเป็นของใครก็ต้องเอามา PCR ถูกไหมเพิ่ม ดี เอ็น เอ ก็คือใช้ PCR ทำ แต่ตอนจะระบุตัวบุคคลเนี่ยอันนี้ต้องอันนี้ออกข้อสอบ นะคะเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า gel electrophoresis คือเอามา run เจลเว้ย คือเราพบว่า ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ ดี เอ็น เอ เนี่ยน้องมันสามารถวิ่งในสนามไฟฟ้าได้ นะซึ่งจังหวะที่วิ่งในสนามไฟฟ้าเนี่ย มันจะวิ่งตามขนาด วิ่งตามขนาดหมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าขนาดใหญ่ มันจะไปได้ใกล้เนี่ยชิ้นใหญ่ โอเคไหม ชิ้นเล็กจะไปได้ไกล อันนี้เราเรียกว่าการรันเจล คือการเอา ดี เอ็น เอ มาวิ่งในวุ้นที่มีสนามไฟฟ้า นะคะ โดยขนาดใหญ่ จะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าขนาดเล็ก ใช้แยกขนาด ดี เอ็น เอ ได้ ชิ้นใหญ่ อยู่ใกล้ ชิ้นเล็กอยู่ไกลแล้วเราวิ่งวิ่งจากขั้วลบไปขั้วบวก เพราะว่า ดี เอ็น เอ ตัวมันประจุลบจะวิ่งหาขั้วบวก โอเคไหมและชิ้นเล็ก ไปไกลชิ้นเล็กอยู่ใกล้ชิ้นใหญ่อยู่ไกลมันจะเห็นเห็นขนาดออกมาเงี้ยเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งไอการวิ่งอันรันเจลตัวนี้น้องนะคะเขามาพัฒนาทำสิ่งที่เรียกว่าลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ ลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ คืออะไรคืออย่างงี้ มนุษย์เราอ่ะ จะมีรหัสพันธุกรรมที่แตกต่างกันถูกไหม ถูกไหม นะคะพอเอามาตัดด้วยเอนไซม์เฉพาะบางอย่าง มันจะได้จำนวนชิ้นและขนาดเป็นค่าเฉพาะบุคคล เหมือนลายนิ้วมือ คิดออกไหม อย่างสมมติโครโมโซมเราสี่สิบหกแท่งถูกไหม ถ้าน้องตัดด้วยเอนไซม์เฉพาะตัวหนึ่ง รหัสแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลามันแต่ละคนรหัสไม่เหมือนกันเวลามันตัดมันจะได้จำนวนชิ้นกับขนาดแตกต่างกันเช่นพี่อาจจะได้ห้าชิ้นชิ้นละสองร้อย น้องอาจจะได้ สามชิ้นชิ้นละสามร้อย เข้าใจความหมายไหมเข้าใจความหมายมันจะได้จำนวนชิ้นและขนาดต่างกันพอเอามารันเจลมันก็จะเกิดบั้งที่แตกต่างกัน เก็ตปะ เก็ตไหมเช่นผู้หญิงคนนี้ออกมากี่บั้ง หกบั้งหกขนาดมีชิ้นใหญ่ ชิ้นกลางชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นเล็ก โอเคปะแต่ผู้ชายคนนี้สามีนางจะออกมาเป็นชิ้นชิ้นที่ เล็กลงมาหน่อย ถูกปะ แล้วก็มีชิ้นที่ไม่เล็กสุด เห็นปะ เห็นไหมคะแต่ละคนจะได้บั้งออกมาเป็นบั้งเฉพาะตัว เวลาข้อสอบชอบออกก็คือลูก สังเกตไหมลูกจะเป็นอะไรคะ ลูกจะเป็น ส่วนผสม ถูกปะ ครึ่งหนึ่งต้องมีบ้างของลูกเนี่ยจะต้องมีตรงกับพ่อหรือไม่ก็ต้องตรงกับแม่ ถูกปะ ไม่ตรงกับพ่อก็ต้องตรงกับแม่ อย่างเงี้ยเป็นลูก โอเคปะ เก็ตไหมคะอย่างเงี้ยตรงกับพ่อตรงกับแม่ตรงกับพ่อ ตรงกับพ่อตรงกับแม่ตรงกับพ่อเห็นไหม อย่างคนเนี้ยเป็นลูกจริงอันนี้ลูกจริง ถูกปะแต่อันเนี้ยไม่ใช่อันนี้สเปิร์มคนอื่นสีแดงไม่ตรงไหมแดงมันเหลื่อมนิดนึงเห็นไหม อันเนี้ยเป็นลูกลูกเลี้ยงลูกติดแม่ โอเคปะอันนี้คือลูกคนอื่นเลย ไม่มีความเหมือนเลยเลย เข้าใจปะอันนี้ครอบครัวใครครอบครัวแองเจลิน่ากับแบรดพิตต์ เคยดูครอบครัวแองเจลิน่าแบรดพิตต์ไหมเขามีลูกเลี้ยงลูกติดพ่อลูกคือคือบ้านนี้มีลูกหกคน มีทั้งลูกจริงของแบรดพิตต์กับแองเจลิน่าใช่ไหมลูกติดลูกอะไรเงี้ยเต็มเลยนะก็เนี่ยเป็นพันธุกรรมอย่างเงี้ย ข้อสอบก็จะให้น้องดูว่าพ่อแม่ลูกกันคนไหนเป็นคู่จริงคนไหนคู่ปลอม อะไรเข้าใจความหมายไหมหลักการก็คือบ้างเนี่ยจะเป็นค่าเฉพาะของแต่ละคน แต่ถ้าเป็นลูกจะต้องแชร์ครึ่งหนึ่งเหมือนแม่อีกครึ่งหนึ่งเหมือนพ่อ ทุกบ้างของลูกจะต้องโยงกลับที่พ่อหรือแม่ได้เสมอ เก็ตไหมคะแค่นี้แหละ พิมพ์ ดี เอ็น เอ โอเคปะ ผ่านไหม นะ มีเพราะฉะนั้นถามว่าเพราะฉะนั้นตอนตอนอย่างตอนหมอภาสพรอ่ะเราได้เนื้อมาโลครึ่งใช่ปะ หรือตอนผู้พันตึงอ่ะเราได้เลือดมาหยดหนึ่งใช่ปะ เรารู้ได้ไงว่าคนเนี้ยคือเหยื่อเราก็ไปเช็คย้อนกลับกับเครือญาติเขาไง เราก็ดีอย่างพอหมอภาสพรอ่ะเขาใช้ดีของพ่อกับแม่หมอภาสพรตั้ง เข้าใจความหมายไหมแล้วก็เทสกับก้อนเนื้อนั้นนะว่า พ่อกับแม่เขาเป็นเป็นเจ้าเป็นเป็นบิดาของก้อนเนื้อนั้นไหมปรากฏว่าใช่ก็คือยืนยันว่าเนื้อน่ะคือเนื้อของหมอภาสพร โลครึ่งเนี่ยน้องเนื้อโลครึ่งอ่ะมนุษย์เรามันตัดเนื้อโลครึ่งทิ้งชักโครกมันไปไม่ได้ถูกไหม ใช่ปะก็แสดงว่าถูกฆ่าหันศพ เก็ยัง นะ อืม